มาดูเรื่องนี้ เออเรื่องนี้
ค่ะ
ฟังมุมหนึ่งก็น่าเห็นใจ อีกมุมหนึ่งก็คุณตา คุณตาอายุเจ็ดสิบสองปีเรียกคุณตาหรือคุณปู่แล้วแต่ถนัด แขนก็ไม่ได้จับหน้าก็ไม่ได้เจอเสียเงินไปสองหมื่นกว่าแล้วไปขึ้นโรงพัก เจอเพจหลอกครับทุกผู้ชม เหตุการณ์นี้เมื่อวานนี้ตอนเย็น คุณปู่หรือคุณตาก็แล้วแต่วัยเจ็ดสิบสองปีขออนุญาตที่จะไม่เปิดเผยชื่อนามสกุลเลยนะหน้าตาเขาปิดให้มิดเถอะ เดินทางเข้าแจ้งความกับตำรวจโรงพักเมืองนนทบุรีขอให้ตำรวจช่วยติดตามคนร้ายที่หลอกลวงเงินเอาเงินของคุณปู่ไป สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท โดยคนร้ายเนี่ยเป็นเพจ อ้างว่าสามารถจัดหาหญิงสาววัยอ้อรวมถึงนักศึกษาหุ่นอวบๆให้ในราคา หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน แล้วเพจนี้ก็ส่งรูปบรรดาสาวงามมาให้คุณปู่ดูแล้วก็เลือก อาคุณปู่แจ้งความกับตำรวจว่าปู่เองถูกใจนักศึกษาสาวคนหนึ่ง ก็เลยตอบรับ ก่อนที่ต้นทางจะทักไลน์ตัวเองมาก็จะหมายถึงเหยาสาวนักศึกษาคนนี้
ค่ะ
บอกให้สมัครสมาชิกสิคะ
สองร้อย บาทค่าสมัครสมาชิก
โอนไปก่อนสองร้อยแล้วต่อด้วย สองพัน
เพื่อจะเป็นลูกค้าที่มีระดับ
ยกระดับขึ้นมา
อ่า
แล้วบอกด้วยเดี๋ยวจะมีโปรโมชั่นดีๆเสนอมาเป็นระยะนะคุณปู่นะ
แล้วก็บอกให้คุณปู่โอนเงินมาอีก ห้าพัน เพื่อจะลงทะเบียนเป็นสมาชิกระดับ วี ไอ พี
คุณปู่วัยเจ็ดสิบสองปีบอกหลงเชื่อ
ก็โอนเงินให้ตามที่เขาบอกอะค่ะ
แต่ทางนั้นยังอ้างอีกว่า
ต้องโอนเงินมาเพิ่มอีกแล้วถึงจะส่งหญิงสาวมาให้
ครั้งหลังเนี่ยสมัครเป็น member
ให้โอนไปเนี่ยค่ะ รวมเงินแล้วทั้งสิ้น สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท
รอบนี้บอกจัดให้เลยเดี๋ยวไปหาเลย
เดี๋ยวส่งให้ทันทีหญิงสาวเนี่ย
คุณปู่ก็โอนเงินอีกรอแล้วรอเล่า
เขาก็ไม่จัดส่งหญิงสาวตามสเปคที่ต้องการมาให้
นอกจากนั้น ยังพยายามที่จะบอกว่าหามาอีกสี่หมื่นเถอะเพื่อจะเป็นซูเปอร์
จะได้เป็น
วี ไอ พี
อ๋อมีข้อเสนอดีๆทั้งปีเลย
อ่ะบังเอิญครูปู่บอกกำลังทำเรื่องกู้ธนาคารเอาไว้สี่หมื่นเคราะห์ดีนะ
คือยังไม่ได้รับการอนุมัติค่ะ
ธนาคารยังไม่อนุมัติ ทางนั้นพยายามจะเร่งรัดให้หาเงินให้ได้ท่านผู้ชม นี่ยกเป็นตัวอย่างนะ อ่านี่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  อ่าขอดูบางช่วงนะ
แชทข้อความใช่ไหมคะ
อ่าแชทข้อความ
สนทนากับหญิงสาวค่ะ ฝ่ายหญิงก็จะเขียนมา วันนี้ฝนตกไหมคะ คุณปู่ตอบกลับไป ตกหนักสุดๆเลยนะ ใจพี่ก็ช้ำเลย
อืม อืม
เนี่ยกลัวจริงๆ กลัวตังเมจะเทพี่นะสิ
ฝั่งนั้นก็บอกว่า
เมนี่แหละกลัวพี่จะเทมากกว่า เพราะเมให้เวลาพี่มาเยอะแล้วนะคะ
เอ่อถ้าไม่แก้ไขแล้วช่วยแจ้งด่วนนะคะ
เมจะได้ให้สิทธิ์กับพี่ๆท่านอื่นนะคะ
ไม่ได้เลยทางนี้จะไปคนอื่นได้ยังไง แล้วทางนี้ย้ำเลย
ถ้าพี่ไม่แก้ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย มันจะหายวับเลยใช่ไหม
อืม
เงินมันมีค่าทุกบาททุกสตางค์นะกับพี่
บางช่วงคงจะเป็นกรณีที่ถึงขนาดรอการอนุมัติจากธนาคารอีกสี่หมื่น
ใช่
เพราะทางนั้นทักเข้ามาสวัสดีค่ะเมย์เข้างานนะคะทำอะไรอยู่คะ อ่าทางนี้ตอบเลย
กำลังรอฟังข่าวจากธนาคารครับ
อ่าทางเมตอบว่าไม่
ไม่มีแจ้งมาเลยเหรอคะว่าได้หรือไม่ได้
อ่าทางนี้ตอบไปว่า
ยังไม่ได้แจ้งมา
ทางโน้นบอกว่า
แล้วทำไมพี่ไม่ไปถามคะ
อ่าแล้วยังไงอีก
บอกวันศุกร์อยากจุกจังเลย น้องๆพร้อมรับงานแล้วนะคะ
เมื่อใดได้บัตรนัดรอนานมากแล้ว
เออถ้าแก้ไขเสร็จกดถอนได้เลยนะคะเดี๋ยวถอนเสร็จเนี่ยเมย์ออกบัตรให้ค่ะ
ท่านผู้ชมทั้งหลายทั้งปวงนี้เคราะห์ดีธนาคารยังไม่อนุมัติเงินอีกสี่หมื่น
ใช่ค่ะ
ไม่อย่างนั้นไปสี่หมื่นอ่ะ สุดท้ายคุณปู่บอกน่าจะถูกหลอกแน่แล้ว ก็เลยรวบรวมเอกสารข้อความในแชทเข้า ออกจากบ้านมาแจ้งความกับตำรวจโรงพักเมืองนนทบุรี
ให้ช่วยติดตามกลุ่มมิจฉาชีพค่ะ
อ่าทั้งนี้ทั้งนั้น คุณปู่ยังบอกด้วยถ้าตำรวจตามเงินมาได้นะ
จะขอยกเงินทั้งหมดให้สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า
นี่ โอ้เคราะห์ดี คุณปู่คงโสดใช่ไหม
มีภรรยามีลูกค่ะแกบอกว่าเนี่ยเข็ดแล้วไม่คิดกล้าทำแบบนี้อีกแล้วอายก็อายนี่ไม่กล้าบอกเมียและลูกๆเลย
ยังไงเหรอ
บุ๊กเขามีขายเซ็กออนไลน์แล้วผมก็ทักไปพอทักไปเขาก็บอกต้องทำตามขั้นตอนระเบียบการขั้นแรกก็เลยส่งเงินไปให้สองร้อยบาทพอส่งเงินไปสองร้อยบาทเสร็จเขาก็ส่งรูปผู้หญิงมาให้เลือกสิบกว่าคนว่าเราจะเอาผู้หญิงประเภทใด มันมีทั้งนักศึกษานักศึกษา เพศเตี้ยอะไรทั้งหลายแหละผมก็เลือกเอานักศึกษาอายุสิบแปดขึ้นไป พอตกลงเรียบร้อยแล้วเขาบอกว่าเพื่อโปรโมชั่นผู้หญิงเด็กผู้หญิงจะได้มีเงินเพิ่มขึ้น เขาบอกให้ส่งไปพันห้าผมก็ส่งไปพันห้าพอเข้ากันแล้วก็ก็ส่ง บอกว่าส่งไปห้าพันผมก็ส่งไปห้าพันจากนั้นผมก็ส่งไปหมื่นห้า พอส่งไปหมื่นห้าเสร็จเขาบอกไม่ได้มันยังไม่เสร็จเรียบร้อยผมทำผิดขั้นตอนเขาก็บอกต้องส่งไปสี่หมื่น ครับ นี่สี่หมื่นว่าโอ้ไม่ใช่แล้วผมจ่ายไปแล้วสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแล้วยังไม่ได้อะไรขึ้นมาเลยสักอย่างสองหมื่นผมเรียกสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแล้วจะต้องเอาเงินสี่หมื่นไปเรียกสอง สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยผมคิดว่ามันไม่คุ้มกันผมก็เลย ไม่ไม่เอาด้วยผมก็เลยทำเงียบบอกรอก่อนรอก่อนเงินไม่มีสี่หมื่นนี่ผมต้องไปกู้ธนาคารมาให้ผมกำลังรอว่าเขาจะอนุมัติเมื่อไหร่ที่ได้คืนนี้สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทเนี่ยผมยกให้แก่โรงเรียนชนบทโรงเรียนที่ยากจนที่ไม่มีอาหารกลางวันกินแล้วให้หมดไปเลยครับผมไม่หักอะไรใดทั้งสิ้นเลยครับรับมาเท่าไหร่ให้หมดเลยครับ
อืม อืม
มาโกงมาหลอกลวงกันได้
อืม
พวกมิจฉาชีพช่วยเด็กยากจนอนาถาดีกว่าเยอะกลัวกลัวแล้วครับไม่เอาแล้วครับไม่สนแล้วครับกลัวสุดๆเลย
อ่าเข็ดไหม ครับ อืม ได้
เออ ถูกแล้วฮะเอาเงินไปเลี้ยงเด็กที่เขายากจนเขากำพร้าดีกว่า อ่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็น่าเห็นใจ นี่นำเสนอไปป่านนี้ครอบครัวรู้หรือยังเนี่ย
ค่ะ
ท่านผู้ชม อ่ะมา